สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่ผม Pon D Soro และก็เกม CABAL Mobile Infinite Combo นะครับอยู่กับซีรีส์ลุ้นของยามเช้า EP ที่ 96 นะครับ วันนี้ก็บอทไว้ 5 จอเช่นเคยนะครับ แล้วก็มีเปิดกล่อง Happy New Year ด้วยนะครับ และน่าจะเป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับการเปิดกล่อง Happy New Year เนาะไม่แน่ใจว่าหลังจากปิดปรับปรุงวันนี้จะมี กิจกรรมใหม่มาให้เปิดหรือเปล่านะครับ ถ้าไม่มีกิจกรรมใหม่อาจจะหยุดลุ้นของยามเช้าไว้นะครับ ก็เดี๋ยวมีกิจกรรมเปิดกล่องเมื่อไหร่ก็ค่อยมาให้ดูเพราะว่า <laughs> ก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับ ผมเปิด ลุ้นของมา 90 กว่า EP เนี่ย 5 จอนะครับ 3 จอบ้าง 5 จอบ้างเนี่ยไม่มีของแร <laughs> ใดๆทั้งสิ้นแม้แต่เจาะแดงเม็ดเดียวก็ไม่ได้นะครับ คือมันแบบว่ามันแทบไม่ได้ลุ้นเอาง่ายๆนะครับ แต่ว่าพอมีเปิดกล่องก็อย่างน้อยก็ได้มีแบบลุ้นกล่องบ้างอะไรอย่างนี้เนาะ นอกจากว่าอาจจะมีดันใหม่ๆ เดี๋ยวอาจจะแบบ เปิด บอทตัวหลักให้เพื่อนๆดูนะครับว่า rate drop ดันใหม่ๆเป็นไงบ้างอะไรเงี้ยนะครับ จอแรกนะครับเรียบร้อยนะ เปิดกล่องกันนะครับ39 กล่อง มาวันสุดท้ายแล้วเพื่อน ขอใบแอม1ใบ เรายังไม่ได้ใบแอมเลยนะ mission ยังไม่ complete เลยนะ <laughs> จะเป็นแหวนถาวรก็ได้ แหวนถาวรก็ได้นะ เพราะว่ายังไม่ได้สักวงเหมือนกัน เรียบร้อยนะ จอแรกผ่านไปไม่มีอะไร จอที่2ครับ ไม่มีอะไร เปิดกล่องนะครับ34 กล่อง มา ไม่ได้อะไรเลยนะครับ จอถัดไปครับ จอที่3เสกเข้าไป1อันนะครับ เฮ้ย โอบ <laughs> มีแอมในรูนะครับ เป็นคราฟสกิลนะ ได้แค่1อันจริง แล้วค่อยไปดูนะ อ๋อมันจะตายแล้วนี่หว่าช่างหัวมัน รอแป๊บหนึ่งแล้วกัน มันจะตายอยู่แล้ว จิบกาแฟยามเช้านะ โอ้ยได้เสมอะไรจริงๆด้วยคุ้มค่าที่รอคอยนะฮะ <laughs> พันกว่าเจมนะ DP เต็มอยู่แล้วนะไม่จำเป็นต้องเอา <laughs> แทบจะไม่เคยได้แลกเลย คือแบบ ตอนจะไปแลกถ้านึกขึ้นได้ถึงจะได้แลกถ้าไม่นึกขึ้นได้ก็ DP เต็ม120ตลอด แทบจะไม่ได้แลกเลย แลกอะไรก็ไม่ค่อยมีค่าแล้วทุกวันนี้นะ ลุย อือหือ เรียบร้อยครับเพื่อนๆ จอที่4ครับ จอนี้ก็กำลังตีบอสอีกแล้ว รอมันก่อนรอมันก่อน ได้นะจอนี้ได้หินขาวนะครับ จอนี้ก็ไม่ได้อะไรอีกแล้วนะครับ รู้สึกว่าแทบจะไม่ได้อะไรหลายจอมาก37กล่องแรก32กล่องที่2หมดแล้วนะครับลุย ใบโอ้โหได้ RW คันหนึ่งนะครับก็ยังดีก็ยังดี <laughs> นึกว่าจะไม่ได้อะไรที่ขายได้ซะแล้ว ได้ RW 1คันนะครับดีแล้ว ดีแล้วที่ได้ จอสุดท้ายครับจอหลักของเรา บอทไว้ที่125แมลงอเวกนะครับลืมกดใช้เจมนะโอ้โหกลายเป็นว่าได้แค่20กว่ารอบนะครับ <coughs> คิเดียมเรท8นะครับ โอ้โห ไม่ได้อะไรเลย15กล่อง เรียบร้อยนะครับ หมดแล้ว สำหรับเช้านี้ก็ RW 1 คันนะครับ แล้วก็อะไรวะไม่มีแล้ว <laughs> มี RW แค่1คันนะครับ 5 จอ เดี๋ยวมาอ่านให้ดูใหม่แล้วกันนะครับ รอลุ้นว่าจะมีอัปเดตอะไรวันนี้นะครับ เดี๋ยวเจอกัน ถ้ามีให้ลุ้นของเดี๋ยวก็จะมีอีกนะครับ เดี๋ยวดูก่อน ถ้ามีดันใหม่ก็อาจจะมีมาอีกเหมือนกัน เพราะว่าจะต้องเอาตัวหลักไปบอทแล้วก็มาเปิดให้เพื่อนๆชมนะว่าอัตรา drop rate drop ดันใหม่เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ